ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังจะไป ตอนนี้ที่นี่ยังไม่ปีใหม่ Say hi.
Hi.
ที่นี่ยังไม่ปีใหม่ฮัลโหล
Hello.
ที่นี่คืนนี้กำลังจะปีใหม่ เรากำลังจะไปรับอาหารที่เราสั่งกันไว้นะคะ ซึ่งเราตัดสินใจว่าจะกินอาหารที่บ้าน เพราะว่าเราไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ถอดหน้ากากได้ เราไปไหนไม่ได้เพราะว่าโควิดนะคะ ไม่สามารถไปกินในร้านได้ เป็นอาหารฟิวชั่นเอเชีย อเมริกันนะคะ North American อันนี้คือจะไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงเพลงในรถ โอเคค่ะ
Hi.
You ready?
Ready.
Where are we going? What are we doing?
Odd Couple
What's the date today?
YXE, New Year's Eve dinner.
It's New Year's Eve!
Make sure I have my wallet.
Yeah. I don't bring mine.
All right.
Okay. Okay. We're here. Dylan's going to get the food.
Ah.
Oh, yay! Careful.
Yeah, can I pass that to you?
Okay, let me take that. โอเคกลับมาที่เราจะจัดโต๊ะแล้วนะคะ ค่ะ ได้เวลารับทานนะคะ
The Thai sauce, even though it doesn't look good.
แม็กกี้ดิแลนเอาแม็กกี้มาใส่ข้าวผัด เอามะพร้าว นมมะพร้าวกับถั่วแดงค่ะ อันนี้เป็นนมมะพร้าวกับถั่วแดง
It's supposed to be like White Rabbit dessert, bao bun, but it's like peanut butter and jelly. There's peanut butter on here, peanuts, and jelly.
Yummy.
And then ice cream. It's like an ice cream sandwich.
Yep.